ปลายฤดูฝนปีนี้หลายคนบ่นนักว่าอยากจะมาเชียงใหม่ แต่ว่าอาจจะมาไม่ถึงหรือมาไม่ได้ ไม่เป็นไร เราจะเดินทางท่องเที่ยวเผื่อให้นะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ตะลุยเที่ยวพามาที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เรามากับทริป gourmet tour ของโครงการหลวงนะคะ มาดูซิว่าปลายฝนต้นหนาวปีนี้อัปเดตอินทนนท์สวยขนาดไหนค่ะ ข้างบนเลย ปลาสเตอร์เจียนค่ะ สามารถเพาะเลี้ยงได้ที่ดอยอินทนนท์ในที่อากาศเย็นนะคะ
จะทำทุกทาง มันทำให้ฉัน
โอ้7-8 โลนะคะ ลมควันถ้าจะอร่อยแน่เลยค่ะ
จะเป็นไร แม้เธอจะมีใครไม่สำคัญแค่เพียงเธอมอง มาที่ฉัน
แล้วเลี้ยงยากไหม
เท่านั้น ก็พอใจอยู่ภายใน
เขาจะอยู่ในน้ำเย็น
แม้
เอาไปทำอะไรกินนะคะพี่
ใครไม่
นึ่งอร่อยมากเลยเหรอ แล้วมันแพงมากไหม
แม้ความเป็นจริง
ตัวประมาณนี้900ครับประมาณนี้
ตัวตะกี้เนี่ยนะ
ครับผม
ไม่รู้แค่มีเธออยู่ ในใจ จะทำทุกๆอย่าง จะทำทุก
ตรงจุดที่เป็นบ้านพักโฮมสเตย์ของแม่การหลวงค่ะ ที่นี่บรรยากาศดีอากาศดีมากนะคะ โดยเฉพาะอากาศตอนนี้เริ่มจะเย็นสบายแล้วนะคะ
แต่เราเพิ่งรู้จัก แค่มองด้วยสายตา มันทำให้ฉันนั้นรู้ดีว่า จะเป็นเช่นไร
การเดินทางมากับ gourmet tour คืนแรกสนุกมาก เราได้รับประทานอาหารในบรรยากาศที่หรูหราและโรแมนติก ได้จิบไวน์แก้หนาวในโรงเรือนดอกไม้ ก่อนที่จะตื่นขึ้นมาจากบ้านพักโครงการหลวงเพื่อสัมผัสกับธรรมชาติที่สวยงาม และใบไม้เปลี่ยนสี
ปะปะดาปะ ปะปะ ดาปา โอ้ ปาปาดาปา ปาปาดาปา แม้เธอจะมีใครไม่สำคัญแค่เพียงเธอมองมาที่ฉัน เท่านั้น ก็พอใจอยู่ภายใน แม้เธอจะมีใครไม่สนใจแม้ความเป็นจริงจะเป็นเช่นไร ไม่รู้แค่มีเธออยู่ ในใจ